สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับเซลล์น้องพึ่งและ
น้องหญิงค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
อีซูซุธัญบุรีคลอง7รังสิตนครนายกนะคะ ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองสาวนะคะ จะมาแนะนำรุ่นยอดฮิตคือ4ประตูตัวเตี้ยเกรด LDA และ
Cab 4 S ค่ะ
ความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง เราจะมาแนะนำกันทีละจุดกันเลยไปเลยค่ะ
เริ่มกันที่ความแตกต่างแรกกันเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะคะ
กระจังหน้านะคะก็จะเป็นสีโครเมียม ถ้าเป็นในเกรดรุ่น S จะเป็นสีดำเงานะคะ ไฟหน้าของเรานะคะจะเป็นไฟ daylight หรือเรียกง่ายๆว่าไฟ LED นั่นเอง แถมในรุ่นนี้ยังมี ก็คือเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า เราไปดูในตัว S ว่าต่างกันยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ
แล้วมาดูไฟหน้าของตัว S กันบ้างนะคะ ไฟหน้าค่ะเป็นไฮโดรเจนนะคะ แบบธรรมดา แต่ว่าไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ถ้าเป็นตัว S
จุดที่ 2 ของความแตกต่างนะคะ ถ้าในเกรด LDA จะเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้า
เดี๋ยวจะเป็นแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ
ถ้าเป็น
S นะคะจะเป็นล้อแม็กล้อกระทะขอบ 15 นะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นล้อจากโรงงานเหมือนกันนะคะ
เดิมๆเลยค่ะ ตัว S นะคะ สัญลักษณ์นะคะจะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ ตรงด้านข้างนะคะ ส่วนเบ้ามือจับจะเป็นสีดำค่ะ
ต่อมานะคะมาพบกับในเกรด LDA นะคะ ก็จะเป็น ตัวสีเงาโครเมียมนั่นเองนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระจกนะคะ
จากมองข้างนะ
กับมองข้างนะคะลูกค้าส่วนเบ้ามือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พบกับภายในของเกรด LDA กันเลยนะคะ ว่าแตกต่างอย่างไรกับตัว S บ้างค่ะหลักๆเลยจะเป็นกุญแจนะคะ ที่มาเป็นกุญแจรีโมทจากโรงงานนะคะ ในส่วนตัวนี้ค่ะเสร็จปุ๊บพวงมาลัยจะเป็นปุ่ม multifunction รับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงได้ สามารถรับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็มีจออยู่จอที่ว่าเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ เป็นจอ 7 นิ้วนะคะ ลูกค้า เกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 speed นะคะลูกค้า
นี่ตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันของตัว LDA นะคะ ก็คือจะมีการหุ้มหนังที่ตัวเกียร์ด้วยนะคะ
มาดูภายในของเกรด S กันนะคะ เริ่มด้วยกุญแจค่ะ กุญแจยังคงเป็นกุญแจไขนะคะ วิทยุค่ะ เป็นวิทยุ1ดิน พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยยังไม่มีมัลติฟังก์ชันหรือ ตัวควบคุมใด ๆ เลยนะคะ สำหรับตัว S นะคะยังเป็นตัวเริ่มต้นอยู่ก็เลยยังคงไม่มีอะไรมากค่ะ เหมาะสำหรับการไปแต่งซิ่งโดยเฉพาะเลยค่ะ
สำหรับตัว LDA นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะมือเปิดมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนั่นเอง แล้วยังไม่พอยังมีกันชนท้ายที่ติดมากับตัวรถมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะเป็นไฟ LED นั่นเองที่เป็นสัญลักษณ์ของ Isuzu ที่ว่าสวยล้ำค่ามากๆเลยค่ะ
ส่วนตัว S นะคะ ไฟท้ายค่ะยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะคะ กันชนท้ายนะคะเราไม่ได้มีมาให้นะคะ ส่วนเบ้ามือจับของ ท้ายมันจะเป็นสีดำยังเป็นสีดำอยู่ยังไม่มี กล้องมองหลังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระหว่างตัว S กับ LDA ได้ดูกันไปแล้วนะคะ เรามาดูเปรียบเทียบราคากันดีกว่าค่ะ ตัว S นะคะ ราคามันจะมีสีขาวและสีบรอนซ์เงิน สีขาวค่ะจะอยู่ที่ 691,000 บาท ส่วนสีบรอนซ์เงินนะคะ จะเพิ่ม 7,000 บาทค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 698,000 บาทค่ะ ราคาออกรถนะคะอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะ
ของ LDA นะคะ ราคาซื้อสดนะคะ ของเราจะอยู่ที่ 784,000 บาทนะคะ แต่รุ่นนี้ยังมีด้วยกันทั้งหมด 3 สี มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน และสี ดำนะคะ ราคาสีเมทัลลิกจะบวกเพิ่มอีก 7,000 บาทนะคะ ราคาดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 22,000 บาทจ้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นของทางเรา ลูกค้าสามารถกดมาได้ในลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย